จ้า พาพี่พาน้องมาเบิ่งผักกูดเด้อพี่น้อง ผักกูดหลังบ้านข้อยนี่ ใหญ่ไวคัก อันนี้เก็บไปมื้อเช้าเด้อจ้า นี่ต้นผักกูด มีฮอดผักชีล้อมเด้อจ้า นี่เขาเอิ้นต้นผักชีล้อมจ้า เบิ่งกันชัดๆ เลยนะคะ นี่เรียกผักชีล้อมนะคะ เก็บแล้ว วันนี้ก็พามาชมเก็บไปแล้วเด้อจ้า หักเปาะๆ เปาะๆ ไปแล้ว นี่ค่ะ ยอดเขาจะสวยๆ อวบๆ งามๆ แบบนี้เลยเด้อจ้า อันนี้เป็นแปลงหลังบ้านนะคะ ปลูกเองกินเองสบายใจนะคะ อันนี้มันขึ้นเด้อค่ะ ขึ้นเองเด้อค่ะ ฮากเขาไหลเลื่อยไปหม่องใดเขาก็ขึ้นหม่องหั้นเด้อจ้ะ เลื่อยไปฮอดของเพื่อนบ้านเลยเด้อค่ะ ฮากผักกูดบ้านข้อยไปเกิดอยู่บ้านเพื่อนบ้าน พื้นที่ของเพื่อนบ้านนะคะ กอใหญ่มากเลยค่ะ หลังบ้านนี่กอใหญ่นะคะ จริงๆ เขาขยายออกมาเยอะมากนะคะ แต่ว่าขุดออกนะคะ ขุดออกไปให้ แบ่งปันไปให้เพื่อนๆ นะคะ เพื่อนๆ เพิ่นเอาไปปลูกเป็นไม้ประดับนะคะ แต่ของเฮานี่ก็เป็นทั้งไม้ประดับ เป็นทั้งของ เป็นทั้งผักนะคะ เอาโรบอทมันตำดากข้อยนะคะ เอา เนี่ยค่ะ แปลงนี้เราไปดูอีกแปลงหนึ่งนะคะ ผักกูดอีกแปลงหนึ่งนะคะ อยู่ในโซนหลังบ้านนะคะ หลังบ้าน แปลงนี้ก็จะ ผักกูดก็จะอวบอันใหญ่มากเลยนะคะ ยอดใหญ่นะคะ กรอบหวานอร่อยนะคะ โซนหลังบ้านของเฮาก็จะเป็นประมาณนี้ มันเริ่มใหญ่แล้วค่ะ ผักกูดใหญ่ไวค่ะ มื้อหนึ่งบ่มาเก็บนี่มันจะใหญ่เลยนะคะ จะมีบางกอที่เพิ่งจะขึ้น ก็สิเก็บได้อีกรอบหน้านะคะ อันต้นใหญ่ๆ นี่เฮาก็สิจ่งไว้ให้เขาใหญ่เด้อค่ะ จะบ่เก็บแล้วนะคะ มันมีอีกหลายป่าที่เฮาจะไปเก็บนะคะ ป่าข้างทางข้างถนนนี่เยอะเลยนะคะ ของหลังบ้านนี่สองกอนี่เพิ่งเก็บไปเมื่อเช้านี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ จะไม่เก็บแล้วนะคะ ปล่อยให้เขาขึ้นนะคะ ถ้าเขายาวอย่างนี้แล้วเราจะไม่เก็บ เราจะไปเก็บกอที่มันเล็กๆ นะคะ อุ้ย นี่ค่ะ สวยบ่ค่ะ งามบ่ค่ะ อวบบ่ค่ะ อันบ่ค่ะ <laughs> อุ้ย เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์หญ้าออกจากผักกูดก่อนเด้อค่ะ ให้เขาได้โดนแดดนะคะ เพราะเขาโดนแดดแล้วเขาจะขึ้น เขาจะขึ้นนะคะ อันนี้ผักกูดปลูกอยู่รั้วบ้านเฮานะคะ แต่ว่ามันไปเกิดอยู่อันพื้นที่เพื่อนบ้านนะคะ <laughs> ไหลเข้าไปหม่องใดเขาจะขึ้นหม่องหั้นนะคะ นี่ค่ะ อ๋อ ต้นน้อยๆ ก็ขึ้นเยอะเลยนะคะ ต้นน้อยๆ เริ่มขึ้นเยอะเลยนะคะ ริมรั้ว ริมรั้วกำแพง ฝั่งทางนั้นเป็นผักชีล้อมเด้อพี่น้องนะ ผักชีล้อมนั่นเห็นบ่ ผักกูดไหลเขาเลื้อยไปปลูก ไปเกิดอยู่อันพื้นที่ของเพื่อนบ้านพี่น้อง แบ่งปันเพื่อนบ้านไปด้วย โดยที่เพื่อนบ้านไม่ต้องมาขอเรานะคะ มันไปเองนะคะ ผักกูดนี่ นี่นะคะ สวยงามนะคะ นี่ด้วย อันนี้เก็บไปแล้ว <laughs> มื้อเช้านี่จ้ะ เก็บไปแล้วเมื่อเช้า เนี่ยค่ะ ต้นเล็กๆ เขาก็จะขึ้น ยายฉิมก็เหยียบหัวแปะและแปะเลยค่ะนี่ <laughs> เหยียบหัวแปะและแปะเลยเนาะ นี่เขาจะขึ้นต้นน้อยๆ แบบนี้ เต็มเลยค่ะ อันนี้แปลงโซนหลังบ้านมีอยู่สองสามแปลงนะคะ สามแปลง แล้วก็ต้น จริงๆ แล้วต้นเนี่ยที่มันเกิดอยู่เหง้าสนเนี่ย เราจะต้องขุดออกนะคะ ขุดออก แต่ว่าไม่ได้ขุดเนาะ ถ้าต้นสนมันใหญ่เดี๋ยวมันตายเองค่ะ ผักกูด เพราะว่าเขาบ่มักอยู่ฮ่มๆ ถ้าร่มเกินไปเนี่ย เขาไม่โดนแสงเขาจะตายนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะมักอยู่ที่โล่งๆ ซุ่มน้ำขึ้น ถ้าที่อยู่ที่โล่งๆ ซุ่มน้ำนี่เขาจะขึ้นอวบอันมากเลยค่ะ นี่ต้นน้อยๆ นี่ รอบหน้าจะมาเก็บโซนทางนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าทางนี้กำลังขึ้นจ้ะ กำลังแตก เนี่ยค่ะ โซนทางนี้กำลังขึ้น กำลังแตกหลายกออยู่เด้ อันนี้บ่เก็บเด้อค่ะ กอน้อยบ่เก็บ มันน้อยโพด มันบ่แซ่บ มันบ่กรอบ สิเก็บกอใหญ่ๆ อันนี้เลี้ยงไว้อีกปีสองปีนะคะ ก็กอใหญ่ๆ แล้วก็มันก็จะก้านใหญ่ๆ เนาะ เนี่ยค่ะ คือไหล ฮากเขาไหลไปไสเขาก็จะขึ้นต้นเลยค่ะ นี่เห็นบ่ เขาจะขึ้นเป็นต้นนะคะ เอา พู้นน่ะ ลี้อยู่ทั่วทีปทั่วแดนพี่น้องเอ๋ย ฝั่งโซนนี้มันเป็นพื้นที่ว่างแล้วทีเนี้ย พอฮากเขาไหลไปแล้วเขาก็จะขึ้นเยอะนะคะ ถ้าโซนใดมันมีอัน เขาเอิ้นอิหยังล่ะ มันมีฮ่มหลายเขาก็จะบ่ค่อยขึ้นปานใด แต่ก่อนนี่ตรงนี้มีเต็มเลยนะคะ แต่ว่าพอมันต้นใหญ่ ไม้มันใหญ่แล้วมันคุม มันตาย เราก็เลย เราตัดต้นไม้ทิ้งไปแล้วนะคะ เราเอาต้นสนมาใส่แทนเนาะ โอ้ หงายหน้าหงายหลัง นี่แหละค่ะ สวนผักกูดคุณยายฉิมนะคะ หน้าบ้าน หน้าบ้านนี่จะเยอะกว่านี้นะคะ หน้าบ้านนี่สวยนะคะ เดี๋ยวมื้อหลังไปเบิ่งหน้าบ้านเนาะ มื้อนี้เอาแต่หลังบ้านก็พอละ เก็บหลังบ้านก็พอกินแล้วจ้ะ เก็บหลังบ้านก็พอจิกินแล้ว ให้ดูนะคะ ต้นที่กินได้กับกินไม่ได้นะคะ ต้นที่กินได้เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนนะ เป็นแบบนี้นะจ๊ะ เอฟซี ไผมาเบิ่งกะเบิ่งเอาเด้อจ้า ถ้าเป็นต้นที่กินบ่ได้มันขึ้นตามป่านี่มันจะเป็นโคนแดงๆ นะจ๊ะ อันนั้นเป็นพิษเด้อค่ะ อันนั้นเป็นพิษ พิษมันจะสะสมในร่างกายนะคะ บางคนก็กินแล้วก็ เขาเอิ้นอิหยังนะ ปุ้นท้องปุ้นใจ บางคนก็อ้วกนะคะ ไอ้ผักกูดที่กินบ่ได้เนาะ แต่ว่าผักกูดที่มันกินได้มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วแต่คนมักเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็บ่มักกิน เพิ่นบอกว่ากินผักกูดมันเหม็นเขียว แต่สำหรับยายฉิมน่ะ เอาเฮ็ดแกงส้มมันแซ่บเด้อค่ะ แกงส้มแล้วก็ผัดหมูกรอบเด้อค่ะ ผัดไฟแดงนี่ ให้ความเผ็ด ให้กลิ่นของเครื่องเทศดับกลิ่นอันเหม็นเขียวผักกูดเด้อค่ะ มันจะแซ่บๆ มันก็กรอบๆ แซ่บๆ เด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โซนนี่ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตแนะนำผักกูดหลังบ้านปลูกเองนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ในป่าเรายังไม่ได้ไปเลาะนะ ไปเลาะมารอบก่อนนู้นมันยังไม่ขึ้นนะคะ เราก็เลยมาเลาะที่ข้างบ้านเราที่มันมีอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มันเขาจะขึ้นไปตามรากของเขา รากเขาเลื้อยไปตรงไหนเขาก็จะขึ้นเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ถ้าท่านมีคอมเมนต์อะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่ายายฉิมตอบได้ ยายฉิมจะไปตอบนะคะ ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับผักกงผักกูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนก็เคยเก็บผักกูดที่มันเป็นพิษมากินแล้วนะคะ แล้วค่อยมีอาการเหมือนว่ามันท้องอืดอะทุกคน มันท้องอืด ค่อยก็เลยคิด ค่อยก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันเนาะ ว่าผักกูดป่ากับผักกูดที่มันกินได้มันเป็น กินเข้าไปแล้วมันเป็นยังไง อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงของเรา เพราะว่าเราก็ลองผิดลองถูกมาเนาะ ขอบคุณนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Kiitos. Moi moi.